สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูฝักของ โลบิเวียอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวท็อป เลยก็ว่าได้นะคะ เป็นตัวที่ สายดอกต้องมีไว้ก็คือซูซานน่านะคะ ซูซานน่าเนี่ยเป็นไม้สายดอกที่ตัวหนึ่งที่หนามเขาโหดนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็ดอกของเขาบานนานหลายวันนะคะ อย่างน้อยก็2วันนะคะ แล้วก็สีเขาจะสวยมากนะคะ ทีนี้ซูซานน่าเนี่ยเขาจะมีก้านดอกที่ค่อนข้างสั้นนะคะ แล้วก็วันนี้จะพามาดูฝักเมล็ดของเขานะคะ ฝักของเขาก็จะป้อมๆสั้นๆแบบนี้นะคะ สำหรับโลบิเวียหรือว่าแคคตัสสายพันธุ์ที่ก้านดอกของเขาค่อนข้างสั้นเนี่ย จะผสมค่อนข้างที่จะติดยากนิดนึงเนาะ อย่างพวกนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งที่ก้านดอกเขาสั้นนะคะเวลาที่เขาติดฝักเขาก็จะป้อมๆสั้นๆแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเก็บฝักเนี่ยเราก็ต้องรอให้เขาปลิก่อน เราถึงจะเก็บฝักเขาได้นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีถ้าเราเก็บเขาออกไปเนี่ยเขาอาจจะยังแก่ไม่เต็มที่นะคะ ก็เหมือนกับแคคตัสสายพันธุ์อื่นๆสำหรับมุมเกษตรก็จะใช้วิธีการรอให้เขา ฝักเขาปลิก่อนนะคะ ถึงจะเก็บนะคะ เพื่อที่เราจะได้ลดความเสี่ยงในเรื่องของ การ เพาะไม่ขึ้นนะคะ ว่าเมล็ดฝ่อไปเนาะ ง่ายๆเราก็เก็บเขาแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย เก็บแล้วก็เอาไปล้างนะคะ เก็บแล้วก็เอาไปล้าง แบบนี้นะคะ เมล็ดของเขานะคะ เราก็จะเอาไปคว้านนะคะ คว้านเอาเฉพาะส่วนของเนื้อเนาะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำให้ดูเลยเนาะ เพื่อนๆจะได้แบบทำตามได้นะคะ นี่นะคะ พอเราคว้านเนื้อเขาเสร็จเนี่ย เราก็เอาใส่กระชอนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปล้างนะคะ ส่วนนี้เนี่ยก็คือเราล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างเสร็จแล้ว แล้วเราก็ตากให้เขาแห้งนะคะ แล้วเราเกลี่ย เอาเฉพาะส่วนของเมล็ดเนี่ยค่ะ ส่วนของเมล็ดของเขานี้นะคะ มาใส่ภาชนะหรือว่าใส่ถุงนะคะ ที่เราเตรียมไว้ถุงซิปนะคะ พอเราใส่เสร็จเราก็เขียนชื่อวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบ ไม่ลืมนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเราจะได้ไม่ลืมว่าเขาคืออะไรนะคะ เดี๋ยวสักครู่ทำให้ดูนะคะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วเราก็ เอาเขามาเก็บไว้นะคะ ไว้ในถุงซิปล็อกหรือว่าในภาชนะที่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เราก็เขียนชื่อแล้วก็วันที่เขาไว้นะคะ อย่างตัวนี้ก็คือซูซานน่านะคะ ซูซานน่า วันนี้วันที่ 27 เดือน 10 ปี 63 นะคะ ปากกาก็ เราเขียนให้เรียบร้อย เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่า อย่างไม้บางตัวที่เราต้องการที่จะ ผสมเพื่อที่จะให้ดอกของเขามาเป็น ลักษณะพิเศษนะคะ ก็คือ เราจะได้รู้ว่าโรบิเบียของเราเป็นตัวไหนนะคะ หรือว่าบางทีถ้าเราเก็บเมล็ดไว้หลายสายพันธุ์เนี่ย เราจะได้จำได้เนาะว่าเป็นสายพันธุ์อะไร แล้วก็เราเก็บวันที่เท่าไหร่นะคะ เวลาเราเลือกที่จะมาเพาะเนี่ย จะได้ง่ายนะคะ เราจะได้จดจำได้เนาะ ไม่สับสนว่า อันไหนเก็บมาทีหลังหรือว่าก่อนหน้านะคะ เพราะว่าถ้าเราเอา เมล็ดไว้นานเกินไปก็อาจจะทำให้เขาฝ่อได้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ หวังว่าคลิปของมุมเกษตรจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ อยากจะแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะคะสำหรับซูซานน่าเป็นไม้ที่น่าสะสมนะคะ แล้วก็ดอกของเขามาทีนึงเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไม้กราฟเขาจะมาเป็นช่อแล้วก็บานหลายวันนะคะ อย่างน้อยก็2วันเนาะ เพื่อนๆที่เป็นสาวกสายดอกหรือว่าเป็นคนรักสายดอกต้องการเลี้ยงแคคตัสแบบ มีดอกสวยๆให้ดูนะคะ ก็ฝากซูซานน่าไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มุมเกษตรนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ